ผมท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาหาคุณแม่บัวสอนนะอุ้ยช่วงนี้เลขเพิ่นเข้าเข้าตรงๆครับพร้อมครับผมท่านผู้ชม เข้าตรงๆเลยหกหางวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆเต็มๆเลย สามงวดสี่งวดซ้อนเลยครับผมตั้งแต่ฝันเห็นสามีเก่าที่เพิ่นเสียชีวิตไปเนาะครับผมเนาะคันฝันเห็นเกี่ยวกับสามีเก่ามักเลขจะถือครับผม เลขเข้ามาตรงเป๊ะเลย อือแสดงว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือว่าเดือนหน้าเดือนเฮือนี่เป็นช่วงของคุณแม่บัวสอนเนาะเลขนี่เข้าตลอดเลยมื้อนี้คือกันว่าฝันดีแล้วครับผมท่านผู้ชม ฝันดีแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวให้พี่น้องไปฟังจากปากแม่บัวสอนเนาะว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดเรื่องเล่าวสิเป็นอย่างไรก็ได้เนาะครับผมเนาะ สวัสดีครับแม่บัวสอนสวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับคุณแม่บัวสอนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยหกขาเนาะใส่ใส่เลขเพิ่นอยู่ใส่บุหกขา เข้าเต็มเต็มจังๆเลยครับผมท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดนี้ว่าฝันดีฝันว่าจังไดก็แม่งวดนี้
เพิ่นว่าไปบุรีรัมย์ค่ะ ไปพ้อหลวงตา
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์พู้นที่หม้องหลวงตาเพิ่นอยู่
อ๋อ
ไกลๆพู้น ไปไปเปิดผ้าม่านเข้าไปเห็นเพิ่นนั่งอยู่ หลวงตานั่งอยู่เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่น ก็เลยออกมา ออกมาแล้วบาดนี้ กลับมาบ้านพี้ล่ะ ยินเสียงเพิ่นตีระฆัง สวยคักคักว่ะ คิดว่า
ยังคือว่าสวยกะคัก
สวยตัวว่าผู้ขานี่สิสิบ่ทันจังหันนั่นติในความคิดนั่นว่ามันสวย
โอ้
เออ ในความฝันนั่น
ในความฝันนั่นไปนี่ได้ไปหาหลวงตาอยู่บุรีรัมย์
จ้า
แต่ว่ามามาได้ยินเสียงระฆังแล้วเสียงระฆังนี่เสียงจริงหรือเสียงอันนี้นี่เสียงในความฝัน
เสียง เสียงในความฝัน
อืม
หั้นล่ะจั่งว่า บัดเทื่ออั่น มาฮอดมาฮอดบ้านบัดนี้มาเห็นพ่อบ้านนะพ่อบ้านเฮ็ดงุมๆงัวๆอยู่ อยู่อยู่นำรั้วนำสวนนี่ล่ะ อยู่เรือนอยู่ศาลนี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นเฮ็ด ไปจั่งใดมาจั่งใดไปถามเพิ่น เอ้าเขาก็มานั่นติเพิ่นว่า มามาบ้านนี่เพิ่นว่าจั่งซี้ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่า เอ้า เอ้า จะตายแล้วไดเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็รู้อยู่เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออ
โอ้
ทางนี้ว่าเจ้าตายแล้วว่าซั้น เจ้าคือบ่ไป อยู่พู้นว่าซั้น อยู่อยู่สวรรค์พู้นว่าซั้น เอ้าก็คิดฮอดบ้านก็มาตั่วเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่า
จ้า
อืม
ในความฝันนะ เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่หน้าบ้านนะงุมๆงัวๆอยู่
ครับ
จั่งว่าผู้ดีรู้เมื่อขึ้นมา เอ้า ฝันตั่วนี่ว่าซั้น ฝันเห็นพ่อบ้านว่าซั้นกับเห็นหลวงตา ก็เลยมาคิดพ้อ หลวงตาอายุจักปีน้อว่าซั้น บัดเทื่อกูไปวัดนี่ล่ะสิถามพวกเพิ่นเบิ่งว่าซั้น พวกญาติโยมเบิ่งหั้นนะ
ครับผม
ผู้ข้าว่าในความฝันน่ะ ลุกขึ้นมาบัดนี้ ไป ก็เลยไปเปิดอันนั้น ไปเปิดโทรศัพท์เบิ่ง เพราะมันมัน มันน็อกหั้นนะโทรศัพท์ คันเราบ่ชาร์จมันก็บ่เห็นตัวเลข
แม่นครับผม
ผู้ดีได้ตีสาม ตีสาม สามอันนั้นตีสามสิบสิบเก้านาที
ตีสามสิบเก้านาที
จ้ะ
อืม
นี่
มาที่ว่าเห็นเพิ่นเพิ่นคุยหยังแหน่กับคุณแม่บัวสอน
เพิ่นก็เฮ็ดงุ่มๆงัวๆเพิ่นก็ว่าก็คิดฮอดบ้านนี่ล่ะเพิ่นว่า
พ่อบ้าน คิดฮอดแต่บ้านบ่บ่ถามเพิ่นว่าเมียบ่คิดฮอดบ่บ่ว่าบ่
อัน บ่ค่ะคิดฮอดบ้านอยากมายามจั่งซี้นะยามบ้านยาม
อ๋อ แต่ว่าเลขเขาช่วงนี้มีแต่ฝันเกี่ยวกับเพิ่นแน่เนาะ
แม่นค่ะก็ฝันเกี่ยวกับเพิ่นนั่นล่ะจั่งว่า
ฝันเกี่ยวกับพ่อบ้านที่เพิ่นเสียชีวิตไปเด้ครับผมงวดที่ผ่านมาก็เพิ่นได้เนาะบอกเนาะ
จ้ะ แม่นก็เพิ่นนั่นแหล้ว
หกห้าน่ะเนาะ
จ้ะ
อืมงวดเพิ่นบอกว่าล่ะคุณแม่
บ่เพิ่นบ่บอกแต่ว่าหั้น
เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอก
บ่ได้บอกแต่ว่าคันฝันเกี่ยวเพิ่นมันมักสิออกอายุเพิ่นนั่นนะ
อ๋อ
อายุของเพิ่นน่ะ
อายุเพิ่น
แม่น
อายุเพิ่นหลายปานใดครับแม่
หกสิบสาม
หกสิบสามปี
จ้ะ
อืมบัดนี้ฝันเกี่ยวกับหลวงตาเฮ็ดจังไดบัดนี้
เพิ่นมา หลวงตาหลวงตาเพิ่นอยู่พู้นแหล้วอยู่บุรีรัมย์เพิ่นก็ไปถามหลวงตานี่อายุเพิ่นเนี่ยเอาอายุเลย
โอ้เอาอยู่เอาอยู่หลวงตาเลย
หก แปดแปดสิบเก้าปี
หลวงตาเนี่ยอายุแปดสิบเก้าปีแล้ว
จ้ะ
อืมที่ฝันเกี่ยวกับเพิ่น
แปดสิบเก้า จ้ะ
ต้องเอาอายุเพิ่น
จ้ะหลวงตาเพิ่นเพิ่นมาสร้างมาแปลงบ้านจักหน่อยนี่ก็ว่าสิบุญเพิ่นก็สิมาอีก
อืม อื
บุญกฐินบ้านเรา
ม
จักหน่อย
บอกง่ายๆคือหลวงตาอยู่บุรีรัมย์นี่เพิ่นเคยมาจำพรรษาอยู่บ้านเฮา
เคยค่ะ
มาเฮ็ดมาสร้างอยู่วัดบ้านเฮาอ๋อ
แม่น สร้างจนจนว่าโบสถ์สิแล้วแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้อืม
ใกล้ละ
อืม
กำลังกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะ
ครับผม
จักหน่อยนี่
อืมแล้วบัดนี้แม่อันตัวเลขของอันพ่อบ้านสิเฮ็ดจังได๋บัดนี้เฮาสิได้เลขไปให้ฝากพี่ตอนน้องไปฝาก เอฟซี
เลขเลขฝันเห็นเพิ่นมันมักสิออกอายุเพิ่น
ออกอายุเพิ่น
จ้ะ
หกสิบสามปีนี่บ่ครับ
จ้ะหกสิบสาม
บ่มีสามตัวบ่แม่
บ่ล่าง บ่ล่างก็บน
บ่ล่างกับบน
จ้ะ
บ่ว่าละบ่ว่าล่างว่าบนน่ะเนาะ
สามสาม จ้ะหกสิบสาม
คันสามตัวนี่แม่สิเอาตัวใดใส่
อ้าว
คันสิว่าจับสามตัวให้พี่ให้น้อง
สามตัวบ่เอาศูนย์ใส่ติเพราะว่าคนตาย
อ๋อเพราะเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วฝันเห็นเกี่ยวกับเพิ่น
จ้ะจ้ะ เออ แม่นค่ะ
คือหลวงตานี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เฮาก็เอาแต่อายุเพิ่น
แม่นค่ะ จ้ะฉันเห็น
แปดสิบเก้าปี
แปดสิบเก้า
แปดเก้าเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปดนี่ล่ะ
อืม ครับแต่ว่าสามีนี่เอาเอาเลขศูนย์ใส่นำ
บ่ แม่นบ่ล่างก็บน
มาล่างกับบนไม่สามตัวก็ต้องเป็นบนตัวแม่
หมุน นั่นล่ะ
แต่เฮาก็บ่ว่าล่ะบ่ว่าล่างว่าบนล่ะเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เพราะเพราะว่า
ขึ้นบนมันก็ลงล่างนำ
มันมันมันหมุนไหลเห็นว่าซั่นซะ
อืมแต่จะลืมนะครับผม
บ่ล่างก็บน
เลขหกกับเลขเก้านี่ตัวเดียวกันได้เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เก้าแปดแปดเก้าจังซี่นี่ก็อย่าลืมเป็นหกแปดเด้
เออเคย คู่คู่คู่เทื่อก็เคยเป็นคันหมุนขึ้นก็เป็นเก้าล่ะหั่น
ครับผม
จ้ะ
อย่างศูนย์หกสามถ้าตัดเลนนี่หกสามสามหกนี่กับ
บัดนี้ แต่ว่าสาม
หันหันหัวขึ้นน้ำแน่
สามสามนี่มันสิเป็นได้สองอย่างแล้ว
เป็นตัวไหนแม่
เป็นแปดนั่นแหละ
เป็นแปด
สามกับแปดตัวเดียวกัน
มันมันก็มีแต่เด็กเก้าแปดแปดเก้านี่เด้นี่มันก็ตัวเดียวกันได้ขันขันคิดจังแต่มันตัวเดียวกันแล้ว
แม่นอยู่ จ้ะ แม่นจ้ะ
นี่ละ
ได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟัง
พอเที่ยงนี่ผมนี่ส่วนมากจะเอาแต่หก
จ้ะ
เจ้าหกนี่ถ้าหกนี่ถือว่าหกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกัน
จ้ะ
ครับผมท่านผู้ชมจะถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันแม่วสอนบอกมาศูนย์หกสามถ้าเขาตัดเลนกับหกสามสามหก
แม่
ศูนย์หกหกศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามกับหัวน้ำก็เป็นเก้าสามสามเก้าอย่างสี่เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะนึกว่าศูนย์เก้าสามบ่แน่เด้
แม่ แม่นจ้ะ
บางคนมันฝันได้สามตัวตรงเป๊ะอย่างสี่ก็มีได้ครับเพียงแต่กลับหัวซื่อๆนี่
แม่นค่ะ
<laughs> เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
<laughs> อาจจะไม่เอายกให้พี่น้องคนในแคปหน้าจอไอ้เบิ่งแน่
เลข เลขงามปานหยัง เลขงามปานหยังแล้วจ้ะเลขงามปานหยัง
เลขงามเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เลขงามอยู่เด้ศูนย์เก้าสามพอคนเสียชีวิตก็เป็นศูนย์คือว่าล่ะครับคนตายก็ต้องตีเป็นศูนย์คือหลวงตาเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เฮาก็ตีตามอายุเพิ่นก็เก้าแปดแปดเก้าเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะก็ยังพอเที่ยงบอกล่ะครับผมหกกับเก้านี่ตัวเดียวกันถ้าเก้าแปดแปดเก้านี่ก็เป็นหกแปดแปดหกได้ถ้าศูนย์หกสามก็ตีเป็นศูนย์เก้าสามได้ตัดเลนกับเก้าสามสามเก้าอย่างสี่เนาะครับผมเนาะศูนย์หกหกศูนย์
จ้ะ จ้ะ
ศูนย์สามสามศูนย์อย่างสี่เนาะครับผมเนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมวันนี้นะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็เขาหกหาตรงๆงวดนี้อาจจะได้สามตัวเต็มๆก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะบ่บ่เทื่อเพิ่นสุกใส่
เนาะแม่เนาะ
บ่เทื่อมีโศก
แม่นแห้งช่วงกันนี้โอ้คุณแม่บัวสอนหน้าแห้งเลยครับผมเขาทุกงวด
จ้ะ เข้าพรรษาเพราะว่าแม่แม่ต้องจำไปทำวัดจ้ะไปทำวัดนำเพิ่น
อืม อ่ะสุดท้ายนี้ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีเด้อครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผม
นั่งสมาธิจ้ะ จ้ะ
สี่ศูนย์หกสามให้ถือสามตัวตรงๆเลยเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะแปดเก้าเก้าแปดให้ถือสองตัวจังๆผู้ใดสี่ศูนย์หกสามเก็บไว้ลอตเตอรี่ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งครับผมร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนคลิปนี้ประเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดเดี๋ยวไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากผู้ได้เลยครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแม่บัวสอนขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมีมียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา